สวัสดีครับ สวัสดีฮะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอาร์ตทุกท่านด้วยนะฮะ เจอกันอีกแล้วกับ Art Life Thailand นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มี งานเขียนสีน้ำมัน seascape ภาพวาดทะเลมาให้เพื่อนๆดูกันอีกแล้วนะฮะ จะพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยครับ ไปฮะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอาร์ตทุกท่านอีกครั้งนะฮะ เจอกันอีกแล้วกับ Art Life Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีงานศิลปะ งานเขียนสีน้ำมันบนเฟรมผ้าใบนะฮะ ทิวทัศน์ทะเลมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะ ให้เพื่อนๆได้ดู การเขียนก้อนหินที่อยู่ในทะเลนะฮะเพื่อนๆก้อนหินที่มีคลื่นซัดสาดอย่างรุนแรงเลยฮะเพื่อนฮะ ผมเลยเลือกภาพนี้มาแล้วก็เขียนแยกเป็นขั้นตอนให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่ง คือการสเก็ตแบบคร่าวๆนะฮะเพื่อนๆนี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็งานทิวทัศน์ทะเลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทิวทัศน์ทะเลหรือต้นไม้ ยังไงเส้นขอบฟ้าก็ควรจะเป็นเส้นตรงนะฮะเพื่อนๆยกเว้น งาน surrealistic หรือเหนือจินตนาการอะไรอย่างนั้นก็ ศิลปะมันไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรตายตัวนะฮะเพื่อนแต่สำหรับการเขียนงานทิวทัศน์ทะเลที่ ออกไปทางกึ่ง realistic เนี่ยหรือเขียน realistic เนี่ยควรจะเป็นเส้นตรงนะฮะ เพื่อให้งานของเรามันดูไม่บิดเบี้ยวไม่เอียงซ้ายเอียงขวาดูแล้วมันไม่ ปวดหัวนะฮะเพื่อนๆเอาละ เข้าเรื่องของเรากันต่อนะครับผมก็จะเริ่ม การลงสีชั้นที่หนึ่งมาจากด้านหลังก่อนนะครับเช่นท้องฟ้าเส้นขอบฟ้าคลื่นระยะหลังแล้วก็ไล่มาด้านหน้านะฮะเพื่อนๆฮะ แต่ชิ้นนี้เนี่ยผมจะ ลงสีชั้นที่หนึ่งพร้อมกับการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเอาไว้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและผมก็จะไม่กลับไปเก็บมันอีกครั้งฮะ นี่ เก็บมาตอนลงสีชั้นที่หนึ่งเลยนะฮะแต่การเขียนแบบนี้เนี่ยเราจะต้องลงสีให้แน่นจริงๆนะครับในชั้นที่หนึ่งคือแน่นตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งเลยนะครับแล้วก็เก็บดีเทลได้นิดนิดหน่อยๆนะฮะเพื่อน นะครับแต่ชิ้นนี้เนี่ยเราจะเน้นตรง คลื่นที่กระทบกับก้อนหินแล้วฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศแล้วก็จะมีน้ำเคลือบเคลือบบนก้อนหินนะครับเพื่อนๆเขียนไม่ยากฮะเนี่ย ประมาณนี้เลยครับ ก้อนหินก็ลงโทนน้ำตาลแล้วก็ ผสมด้วยสี turquoise ที่เป็นสีของน้ำทะเลเข้าไปด้วยนะครับจะได้รู้สึกว่ามีน้ำสาดอยู่บนก้อนหินนะครับเพื่อนๆฮะ ใส่เข้าไปฮะนี่ครับใส่สีเข้าไปฮะ สิ่งสำคัญคือการแยกน้ำหนักนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกำหนดแสงเงานะครับ เขียนทิวทัศน์แสงเงาควรจะต้องชัดนะฮะเพื่อนๆผมยังเขียนไม่ชัดนะฮะ แต่ก็ได้ประมาณนึงฮะเพื่อนๆยังมีคนที่เขียนชัดกว่านี้นะครับผมก็พยายามหาดูแล้วนะฮะ แต่ไม่มีใครทำให้ผมดูเลยนะฮะเพื่อนนะเอาอย่างนี้ละกันนะฮะเมื่อไหร่ที่ผมทำได้เนี่ยผมก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ย เอาเท่าที่ผมรู้ไปก่อนนะฮะเพื่อนฮะ <laughs> ผมก็ยังต้องฝึกอีกเยอะนะฮะเพื่อนๆเรามาฝึกเขียนงานสีน้ำมันไปพร้อมๆกันนะฮะ เอาละครับเข้าเรื่องของเราดีกว่าฮะนี่ครับผมจะแยกน้ำหนัก ของแสงเงา บนก้อนหินเอาไว้แบบนี้นะฮะนี่บางส่วนก็มีเอ่อ detail เล็กๆอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับว่าเป็นรอยแตกหรือรอยแยกนะฮะเพื่อนฮะ นะครับนี่ฮะ แยกแสงแยกเงาเอาไว้ฮะตรงไหนโดนแสงก็สว่างขึ้นมานิดหนึ่งตรงไหนที่เป็นเงาก็เข้มไปเลยฮะเพื่อนฮะนี่ครับ จะเป็นรูปทรงก้อนหินนี่ประมาณนี้เลยเพื่อนน้ำก็สาดเข้ามานะฮะเพื่อนฮะสังเกตนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะฮะเพื่อนๆทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนหรือแก้ไขลดหรือเพิ่มเติมได้ทั้งหมดเลยนะฮะ นี่เพื่อนๆ แล้วผมก็ลองใส่ detail ของฟองคลื่นไปแล้วบางส่วนนะฮะเพื่อนๆเพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะมันจะเข้ากันหรือเปล่าหรือว่ามันจะ ต้องฟุ้งกระจายไปแค่ไหนนะฮะเพื่อนๆครับ เหมือนกับการ mark เอาไว้คร่าวๆนะฮะแต่แอบมี detail ฟองคลื่นอยู่ในน้ำแล้วบ้างนะฮะนิดหน่อยฮะเพื่อนๆฮะ เอาละครับก็มานี้นะฮะเพื่อนๆส่วนฟองคลื่นหรือการเขียนฟองคลื่นเนี่ย เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆได้เลยนะฮะหรือถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำแยกให้ดูเลยครับ แล้วก็เมื่อเราได้ก้อนหิน น้ำที่กระจายอยู่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คลื่นระยะหน้าฮะเพื่อนครับนี่ฮะ พยายาม แบ่งน้ำหนักของคลื่นให้ได้นะครับนะฮะ ที่โดนแสงก็ให้รู้สึกโปร่งสว่างหรือใสขึ้นมาหน่อยนะครับ นะฮะที่ส่วนที่เป็นเงาก็ drop แสงให้มืดลงมาหน่อยนะครับนี่ งานจะได้มีมิตินะครับเพื่อนๆฮะ นะ ส่วนบริเวณก้อนหินก็เรียบร้อยแล้วฮะสีชั้นที่หนึ่งนะครับ เมื่อเราทิ้งไว้ให้แห้งแล้วเนี่ย วันต่อมาเราก็เก็บก้อนหินก่อนเลยนะครับเพราะระยะหลังทั้งหมดเนี่ย ก็ได้แล้วนะครับ การเก็บก้อนหินก็ ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะฮะเพื่อนๆนะฮะ ลงสีให้เข้มขึ้นกว่าเดิมครับแบ่งน้ำหนักให้ชัดกว่าเดิมฮะแล้วก็ใส่ดีเทลเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะฮะ แค่นี้เองครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ นี่ฮะ เริ่มใส่น้ำหนักเข้มเข้าไปครับเนี่ย แต่ในส่วนที่เป็นเงาหรือส่วนที่มืดเนี่ยยังไงก็ยังมีดีเทลอยู่นะฮะเพื่อนๆเราไม่ได้ใส่สีดำเป็นแผ่นลงไปนะฮะ นะครับทุกอย่างต้องเหมือนกับที่ตาเรามองเห็นนะครับเพื่อนๆในความมืดเนี่ยยังไงก็ตาเรายังเห็น ว่ามีดีเทลอยู่นะฮะยังไงก็ต้องใส่นะครับ นะฮะงานจะได้ดู สวยสมจริงนะครับเพื่อนๆฮะนี่ฮะ การเก็บสีชั้นที่สองก็จะเข้มขึ้นมานิดนึงครับเพื่อนๆผสมสีให้เข้มมานิดนึงฮะ แล้วก็แสงก็ให้ชัดกว่านิดนึงนะฮะเพื่อนๆแล้วก็ ใส่ดีเทลเข้าไปฮะพวกรอยแตกรอยร้าวต่างๆนะฮะเพื่อนๆนี่เห็นไหมฮะ ส่วนสว่างก็จะสว่างเลยนะครับตัดกันเลยนะครับกับส่วนที่เป็นเงาชัดเจนเลยนะฮะ เพื่อนๆฮะ นะฮะ นี่ครับประมาณนี้ครับ ก็ทำแบบนี้ไปทุกก้อนเลยนะฮะ ใหญ่บ้างเล็กบ้างฮะตามใจเราครับนี่ฮะ ก็ จะไล่ไปเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ ประมาณนี้ฮะเพื่อน เริ่มชัดนะครับเริ่มเป็นก้อนหินที่ ชัดขึ้นมีดีเทลมากขึ้นนะฮะ นี่ดูแข็งแกร่งนะฮะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ฮะ อืม ดูดีเชียวฮะนะฮะเพื่อนๆแต่ยังไม่เสร็จนะฮะยังไม่จบนะครับมันจะต้องมีเอ่อ พวก ฟองคลื่นหรือไอน้ำเนี่ยเคลือบเคลือบบนก้อนหินอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่เราต้องทิ้งให้ก้อนหินเนี่ยแห้งสนิทก่อนแล้วเราค่อยกลับมาทำนะครับ จากนั้นก็ เราก็ไปทำฟองคลื่นระยะหลังกันเลยนะฮะนี่ครับ ระหว่างที่ทิ้งก้อนหินเนี่ย ยังไงก้อนหินก็ทำไม่ได้แล้วนะครับต้องรอให้แห้งสนิทถึงจะทำได้อีกครั้งหนึ่ง เราก็ไปเก็บ detail ระยะหลังก่อนนะฮะเพื่อนๆใช้สีขาวสกิดเบาๆนะครับบริเวณที่รู้สึกว่า มันโดนแสงและมีฟองคลื่นอยู่บางๆนะฮะ พยายามไล่เก็บให้หมดนะฮะเพื่อนๆนะนี่ฮะสกิดเบาๆฮะใส่สีขาวสกิดไปฮะสกิดไปสกิดมาฮะเพื่อนๆฮะนั่นฮะ นี่ประมาณนี้ครับแต่อย่าเยอะจนโดดเด่นกว่าระยะหน้านะฮะเพื่อนๆฮะนี่ฮะต้องระวังนิดหนึ่งฮะเพื่อน เอาละครับ ก็เก็บต่อฮะ อยู่ในช่วงการเก็บ detail ของฟองคลื่นนะฮะ เพื่อนๆก็ทำตามผมได้เลยนะฮะน้องๆนะครับนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ไอฟองคลื่นที่แตกกระจายอยู่ในอากาศเนี่ยก็ใช้เทคนิคเดียวกันเลยฮะกับการดีดเม็ดทรายบนชายหาดนะฮะ เพียงแต่การดีดฟองคลื่นเนี่ยจะต้องคุมให้ดีหน่อยนะฮะอย่าให้ฟุ้งจนเกินไปนะฮะไม่งั้นเนี่ยมันจะดู ไม่สมส่วนนะครับ ต้องค่อยๆดีดนะครับไม่เหมือนกับการดีดเม็ดทรายนะฮะ นะฮะแล้วก็ใช้พู่กันเนี่ย แต้มในบางจุดด้วยนะครับเพื่อให้ มันมีมิติมีขนาดที่แตกต่างกันนะฮะเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับนะฮะ ไม่มีอะไรแล้วฮะทีนี้ก็เป็นการเก็บฟองคลื่นเลยครับนะฮะ เก็บอย่างนี้ ไปให้หมดเลยนะฮะส่วนคลื่นลูกตรงกลางก็จะมีเยอะหน่อยนะฮะนี่ฮะ นะฮะดูแสงดูเงาดีๆนะครับ ฟองคลื่นที่โดนแสงก็จะ ขาวสะอาดสว่างเลยนะฮะ แล้วก็ฟองคลื่นที่อยู่ในบริเวณที่เป็นเงาเนี่ยก็ drop ลงมานิดนึงฮะแล้วแต่เพื่อนๆเลยฮะว่าจะใช้สีอะไร drop นะฮะ เช่น เอาขาว drop ด้วยเขียวนิดนึงหรือใส่ขาว drop ด้วยน้ำเงินฟ้านิดนึงหรือ drop ด้วยม่วงนะฮะได้หมดเลยฮะแล้วแต่เพื่อนๆเลยฮะ นะฮะคือ อย่าให้ขาวมันสะอาดแค่นั้นเองฮะมันก็จะเป็นเงานะฮะแบบนี้ครับ ส่วนคลื่นลูกที่อยู่ข้างหน้าสุดเนี่ยเราไม่ได้เน้นฟองคลื่นอะไรมากมายนะฮะเพื่อน เราต้องการให้ความใสฮะ นะครับเขียนให้รู้สึกโปร่งรู้สึกใสพอเลยฮะด้านหน้าฮะนี่ครับ และหลังจากนี้ก็คือการตกแต่งแล้วฮะเพื่อนๆครับ ดูนะฮะว่า ตรงไหนอยากให้สว่างเพิ่มก็ใส่แสงเข้าไปฮะใส่ขาวเข้าไปฮะดูโดยรวมแล้วฮะตอนนี้ฮะ นะครับ อยากให้สว่างเพิ่มแสงอยากให้มืดก็ drop เงาลงไปฮะเพื่อนๆนี่คือการตกแต่งเลยฮะเพื่อนแล้วก็นี่คือการเคลือบนะฮะที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้นะฮะเพื่อนให้รู้สึกว่ามีไอน้ำไอระเหยลอยขึ้นมานะฮะเพื่อนนี่ครับ แต่ก้อนหินต้องแห้งสนิทนะฮะถึงจะเคลือบได้นะฮะเพื่อน บริเวณที่เราจะเคลือบต้องแห้งสนิทนะครับนะฮะ เอาละครับไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะเพื่อนใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และงานที่เสร็จสมบูรณ์ก็ไปดูฮะ
เอาละฮะเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับกับการเขียนสีน้ำมันบนเฟรมผ้าใบภาพวาดทะเลนะฮะเพื่อนๆใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะฮะด้านล่างนะครับผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆครับ ยังไงก็ทำงานศิลปะให้มีความสุขนะฮะเพื่อนๆฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายฮะ